วัดบางน้ำวนเป็นวัดเล็กๆสร้างขึ้นประมาณปีพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด อายุประมาณ สองร้อย ปีครับ โดยชาวรามัญมอญที่โยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่ตำบลนี้ ได้สร้างวัดขึ้นมาเพื่อใช้เป็นศาสนสถานสำหรับบำเพ็ญกุศล ชาวบ้านรามัญมอญเมื่อได้สร้างกุฏิแล้ว ได้ไปนิมนต์พระจากเมืองมอญมาเป็นเจ้าอาวาส แต่ไม่ปรากฏหลักฐานชื่อเป็นเจ้าอาวาสอยู่กี่ปี ไม่มีหลักฐานปรากฏเป็นเพียงคำบอกเล่าของชาวบ้านบางน้ำวนเท่านั้น ต่อมาชาวบ้านบางน้ำวนจึงได้นิมนต์พระอาจารย์แคจากจังหวัดปทุมธานีมาเป็นเจ้าอาวาส และพระอาจารย์แคได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดสืบต่อมา วัดบางน้ำวนได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในสมัยพระอาจารย์แคเมื่อพ.ศ. สองสี่ศูนย์เจ็ด และได้ผูกพัทธสีมาเมื่อพ.ศ. สองสี่ศูนย์เจ็ด นั่นเอง วัดบางน้ำวนในอดีต บริเวณหน้าวัดซึ่งเป็นฝั่งแม่น้ำจะมีน้ำวนที่เชี่ยวกราด ผู้ใดที่ไม่รู้จักล่องน้ำในการเดินเรือ เรือจมกันหลายลำต่อลำแล้ว และในบริเวณหน้าวัดน้ำวนนี้ จะมีจระเข้ชุมมาก คนเฒ่าคนแก่เล่ากันว่า ใต้น้ำวนนี้มีถ้ำจระเข้เข้าไปถึงใต้พื้นโบสถ์เก่า โดยจะสังเกตได้จากเมื่อฤดูฝนเวลาที่ฝนตกหนักน้ำจะไหลเข้าสู่ใต้โบสถ์ โดยรอบกำแพงโบสถ์จะมีรอยร่องระบายน้ำ และเมื่อนำไฟฉายไปส่องดูจะพบน้ำในนั้นใสจนมองเห็นปลา และบางครั้งยังได้ยินเสียงปลาลิ้นหมาร้องด้วย เมื่อก่อนยังมีศาลเจ้าแม่ทับทิมทอง ซึ่งสมัยก่อนจะมีหัวตะเข้เรียงรายอยู่เต็มไปหมด แต่ปัจจุบันไม่มีแล้ว หลังจากพระอธิการแคเจ้าอาวาสองค์แรกได้มรณภาพ พระครูรอดพุทธสันโธก็ได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสสืบต่อมา ในด้านการศึกษาพระครูรอดท่านได้เปิดให้มีการศึกษาพระปริยัติธรรมขึ้น และยังได้จัดสร้างโรงเรียนขึ้นโดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลรอดพิทยาคม หลวงปู่รอดเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งลุ่มแม่น้ำกลอง มีประวัติเรื่องราวอภินิหารกล่าวขวัญกันมามากมาย ท่านได้จัดสร้างรูปเหมือน เครื่องรางของขลังที่โด่งดังมีราคาบูชากันหลักแสนถึงหลักล้านก็มี อาทิเช่น เหรียญหล่อรูปเหมือนแซยิดเมื่อปี สองสี่เจ็ดเจ็ด ปัจจุบันสภาพสวยเดิม คมชัดดูง่าย สนนราคากันเล่นเป็นหลักแสนถึงล้านเลยทีเดียว ปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านไม่ว่าจะเป็นเหรียญหล่อ เหรียญปั๊ม เครื่องรางของขลังวัตถุที่เป็นมงคลเช่นผ้ายันต์หรือตะกรุด หรือแผ่นยันต์หัวเสาก็เป็นที่นิยมโปรดปรานของศิษยานุศิษย์และบุคคลทั่วไปที่มีความเชื่อกันว่าวัตถุของหลวงปู่รอด เมื่อได้พกพาติดตัวอาราธนาแล้ว ก็จะรอดพ้นจากภัยพิบัตินานับประการ รอดพ้นจากความยากจน รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ และที่สำคัญรอดพ้นจากความทุกข์ทั้งกายและใจ และตรงกันข้ามจะดลบันดาลให้มีความสุขความเจริญมีอายุยืนยาวตลอดกาล นี่คือโบสถ์เก่าที่อยู่ติดริมแม่น้ำ สภาพดังเดิม มีการปรับปรุงเทพื้นให้สูงขึ้นเล็กน้อย เพื่อให้พ้นจากน้ำท่วม ใบเสมารอบยังเป็นหินทรายอยู่ มีตลาดสำหรับขายของพื้นเมืองในช่วงที่มีเทศกาล หลังคาโบสถ์และเสมาทางวัดยังคงพยายามรักษาสภาพไว้ให้เหมือนเดิมมากที่สุด ทางด้านหน้าวัดจะมีวิหารของหลวงปู่รอดโดยเฉพาะ เมื่อเข้ามาแล้วจะมีรูปปั้นรูปหล่อของพระอาจารย์ที่เป็นทั้งเจ้าอาวาสที่เคยปกป้องดูแลรักษาการณวัดบางน้ำวนนี้ ซึ่งด้านวิหารนี้สามารถมาไหว้พระ ปิดทอง สวดมนต์ นั่งสมาธิกันได้ปกติครับเมื่อไหว้พระเสร็จแล้วก็อย่าลืมมารดน้ำมนต์ หรือนำน้ำมนต์มาพรมหัวสร้างเสริมสิริมงคล หรือจะตักกลับบ้านติดไม้ติดมือไว้ที่บ้านก็ได้ครับ อีกกิจกรรมที่เพื่อนๆสามารถทำได้ คือการนั่งสมาธิเจริญภาวนาครับ ที่โบสถ์เก่านั้นด้วยความสงบร่มเย็นและอยู่ที่ท้ายวัดณตอนนี้ สามารถนั่งสมาธิ ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติ เจริญภาวนาเจริญสติได้เป็นปกติครับ ส่วนท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชค ก็ลองไหว้แม่ตะเคียนที่อยู่หน้าโบสถ์นี้ เพื่อขอโชคขอลาภกันได้นะครับ วัดบางน้ำวน อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร เข้าจากถนนพระรามสองมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น ห่างจากกรุงเทพมหานคร ขับรถชิวๆเพียงแค่หนึ่งชั่วโมง ช่วงนี้เพื่อนๆก็สามารถมาทำบุญไหว้พระได้เป็นปกตินะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ